ซึ่งอาจารย์นี่เขาจะมีวิญญาณของความเป็นครูสูงมาก อาจารย์จะมีพลังมาก สอนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ฟังได้เข้าใจ เห็นโครงร่างทุกอย่างมีหลักการทำได้จริง
กิจกรรมนันทนาการเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด สนุกสนาน สร้างสรรค์ สร้างสายสัมพันธ์ เกิดการหล่อหลอม มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รักกัน ผูกพันกัน สามัคคีกัน มีทัศนคติที่ดีต่อกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้ลดอัตตา ลดตัวตน ลดความขัดแย้ง ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ทำให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ต้องการ แต่การนำกิจกรรมนันทนาการไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้นำกิจกรรมจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดูดี เหมาะสม มีความรู้ มีความเข้าใจ มีความสามารถในการเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำกิจกรรมจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเกม กิจกรรมที่นำมาใช้ต้องชัดเจนให้ได้ตามวัตถุประสงค์ถูกต้องตามกาลเทศะ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการนำกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งเป็นหลักสูตรการอบรมที่ทำให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ รวมถึงมีเทคนิคการฝึกปฏิบัติในการนำกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ การอบรมฝึกปฏิบัติ เทคนิคการนำกิจกรรมนันทนาการ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับองค์ความรู้ตั้งแต่ความหมายและความสำคัญของกิจกรรมนันทนาการ คุณสมบัติของผู้นำกิจกรรม เกม พลังเสียง การใช้ภาษา การใช้สายตา บุคลิกภาพ การแสดงออก การวางแผน รวมถึงองค์ประกอบของกิจกรรม หลักการนำกิจกรรมและเทคนิคการนำกิจกรรมนันทนาการ ได้ฝึกการปฏิบัติเป็นกระบวนการตั้งแต่กิจกรรมเตรียมความพร้อม กิจกรรมละลายพฤติกรรม กิจกรรมรางวัลพิเศษ การฝึกปฏิบัติเทคนิคการนำกิจกรรมนันทนาการ จะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม มีบุคลิกภาพที่ดูดี มีความสุภาพอ่อนโยน ใช้คำพูดได้ถูกต้องกาลเทศะ นำกิจกรรมได้เหมาะสม มีพลังเสียงที่ดังชัดเจน มีเทคนิคการนำกิจกรรม สามารถทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีส่วนร่วมคล้อยตามได้ รู้ลำดับขั้นตอนการนำกิจกรรมนันทนาการว่าก่อนหลังในการนำกิจกรรมนั้นเป็นอย่างไร มีความสนุกสนานนำกิจกรรมได้ไหลลื่นไม่ติดขัด เป็นผู้นำกิจกรรมคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม
ซึ่งอาจารย์นี่เขาจะมีวิญญาณของความเป็นครูสูงมาก อาจารย์จะมีพลังมาก สอนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ฟังได้เข้าใจ เห็นโครงร่างทุกอย่างมีหลักการทำได้จริง หากพวกเรานะครับที่กำลังจะตัดสินใจเรียน หรืออยากหาครูสักคนที่จะสอนเรา ผมคิดว่าอาจารย์กรเป็นหนึ่งในนั้นที่ น่าเรียนด้วยครับ
คืออาจารย์เนี่ยต้องบอกว่าฝีมือแล้วก็มืออาชีพจริงๆสำคัญอยู่ที่ใจ ที่จะให้อาจารย์น่ะจะให้จริงๆเพราะตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันเนี้ย อาจารย์ acting เนี่ยไม่กลัวเหนื่อยเลย คือคือทำตลอดเกินคุ้มจ้างจ้างสองร้อยทำสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันสอนสอนกันไม่ได้หมดแต่อาจารย์เนี่ยปล่อยหมดเลยปล่อยมุกหมดมีเท่าไหร่จัดไปเต็ม ต้องบอกว่ามันคุ้มจริงๆคุ้มกับการที่มา